Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run.
เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้กับน้องตี Zylfelia กับไอ game แพะเฮียนี่อีกแล้วนะฮะ คราวที่แล้วลองเล่นไอ Goat C นี้ไปแล้วนะ เราจะมาลองเล่น Goat ธรรมดาบ้างว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้แหละง่ายดี อันแรกเนี่ย ไหนลองดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้าง กด F slow mo Q ragdoll ragdoll คืออะไรครับ โอเคครับโผล่มาแล้วครับปึ๊บ โอ้โห ภาพเสมือนจริงมากฮะ จังหวะนี้ฮะ ไปครับ jumping jumping พอโอ้โห โอ้ยชน
Please, no!
ฮัลโหล <laughs> แม่งกด slow ได้ด้วย เฮ้ย จึ๊บ พัง ฮัลโหล เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ไอเยเจ เยเจ ทาโบลิน ทาโบลิน เยส เยส ร้อย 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 เฮ้ย อ้าว ได้แค่นี้อ่ะ โอ้ ไม่ได้มีความหนุกหนานอะไรเลย เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ มันขึ้นบันไดได้ป่าวะ ขึ้นบันไดได้ไหม จะขึ้นบันไดอ่ะ
Did you know that goats are actually reptiles?
เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไงวะเนี่ย ขึ้นไงวะ ขึ้นไงวะ เดี๋ยวนะ ฮึบ ฮึบ โอ้ชน ขึ้นไงวะ ฮึบ เอาล่วง ฮึบ อ๋อ กดเดินขึ้นได้เลยครับ โอเคครับ ลง ลงมานี่ลง
No más.
นี่ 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 อันนี้สนุกลง อันนี้สนุก อันนี้สนุกมาก อันนี้สนุกมาก จริงๆ จริงๆ โอ้โห โอ้โห บิน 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 โอเค ลงอยู่แบบนั้นแหละ ลงล่วง ไม่เป็นไรครับ ไปลงไป มาดูหนึ่งบ้าง มีอะไรเอ่ย อ้าว สวัสดีลุง โอ้ย โทษ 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 เฮ้ย นี่มันไมเคิลเบย์ หนังไมเคิลเบย์ อ้าว พังแค่เดียว
Fudge.
เอาใหม่ เดี๋ยว ต้องเอาคนไปด้วยครับ นี่ เอาอันนี้ไปด้วย
Have mercy.
แป๊บหนึ่งนะ ไมเคิลเบย์มาแล้ว เอาใหม่ อันนี้ อันนี้อีก ไงวะ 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 ซาด ไม่รู้จักไมเคิลเบย์ซะแล้ว โอ้ โอ้ บิน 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 โอ้ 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 เอ้ย น้อง เอา อะไรลอยตามไปด้วยเนี่ย biggest combo เอ้ยนี่มันรถนี่นะโอ้ยพัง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  โอ้ยแพ้เฮียนี่ทำเฮียอะไรก็พัง ปึ๊บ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  เฮ้ยชิบ เมื่อ กี้เหมือน
I heard goat milk makes you younger.
เห็น ไอ้รถที่มันหน้าตาเหมือนรถขนสารกัมมันตภาพรังสีเอ้ยนี่ไงฮัลโหลอ้าว
Huh, cute goat.
มันไม่ระเบิดอะ ฮัลโหล
Ah!
ลงไปกับผมหน่อย ลงไปกับผมหน่อยผมมีอะไรให้ลุงดู นี่ลุง ลุงไปไหนมานี่ มานี่ลุง มานี่ ลุงเห็นนี่เปล่าเนี่ยโอ้จักรยานสีแดงขี่ไปไม่มีใครมาลากไปจักรยานของโอ้ล่วง เดี๋ยวลุงออกไปดิเกะกะเอายังอีกยังออก เอาจักรยานออกมาครับจักรยานออกมาครับออกมาครับออกมาแล้วครับ จักรยานขี่เองโอ้ เฮ้ยจะขี่จักรยาน อ๋อต้องรักษา balance อย่างนี้ด้วยซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้โอเค โอ้โหโอ้โหโคตรยากเลยครับโคตรยากเลยครับ โคตรยากเลยครับ โคตรยากอ่ะจริงจัง เอื้อ
It's that goat again.
ใช่ใช่แพ้เองครับแพ้เอง ครับ
I take it.
ทำไมลุงมีปัญหาอะไรกับแพะลุงมีปัญหาอะไรฮะลุงมีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไร ลุงมีปัญหาอะไร เดี๋ยว แป๊บนึงฮะเราจะทดลองขี่จักรยานอีกรอบโอ้ยล่วง มันขี่ยากขี่เย็นยังวะ โอ้โหขี่ยากมากอ่ะ เอาใหม่ เฮ้ยชึบชึบชึบโอ้ยล่วง มันขี่ยากอะไรขนาดนี้ไอ้จักรยานสีแดงขี่ไปไม่มีใครมาลากไปจักรยานของใคร เฮ้ยขี่ได้แล้วเว้ยขี่ได้แล้วเว้ยนี่เว้ยอย่างนี้อย่างนี้นี่อย่างนี้เลย เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยนี่มันใช้เมาส์ในการหันลูก <laughs> เอาไหม รักษาระดับรักษาระดับรักษาระดับไว้เลี้ยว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 อันนออันนอไงวะไงวะจักรยานสีแดงขี่ไปไม่มีใครมาลากไปจักรยานของใครของมัน ช่างยากลำบากอะไรขนาดนั้นชน เฮ้ยรถ ชนรถ ชนรถพัง นี่อะไรวะเนี่ย ไอ้นี่โก มีโกอยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่รู้เข้าได้ต้องเข้าครับ แอบ fuck the police อะไรเด้งมาตั้งหนาวเนี่ยชนถังเลยถังก็ชนครับจังหวะนี้ชนมั่วให้หมดนะ ไอ้ในนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย โอ้ชน ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า เฮ้ยตรงนี้มีบันไดน่าจะออกได้นะกระโดดขึ้นบันไดจึ๊บ แหมโอ้โอ้ลวงลวงลวง ขึ้นแล้วครับกระโดดข้ามปึ๊บเนี่ย เอาไปดูถนนกันบ้างนะฮะตรงนี้มีอะไรเปล่า นี่อะไรวะเนี่ย โอ้อ้าว travel to next area ไม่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 ไปไม่ไปไม่ไป อุ้ยอุ้ย อ้าวแล้วรถค้างอยู่ตรงนี้ what the fuck โอเคครับออกมาแล้วโอ้เมื่อกี้อะไรไม่รู้โคตรมืดเลยเหมือนจะไปแมปต่อไปได้ด้วยแฮะ เฮ้ยรถ ชนรถโอ้ยลงลงลง โอ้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  โอ้ไปเฮ้ยแบบมันกว้างเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ นึกว่าเล่น GTA อยู่ เอ้ยมีลุงอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ลุงฮาฟ ลุงฮาฟชนลุง เฮ้ยแพะ เฮ้ยสวัสดีแพะ เฮ้ยแพะ แพะเลียแพะหน่อยอ๋อแพะตาย แพะตายเลยครับ แพะตายไปแล้วครับ เอาลุงมาแทน ลุงมานี่เอาลุงก็ไม่มาว่ะ นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยบันไดแพะ บันไดแพะ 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 ขึ้นมาถึงจุดสุดยอดของมวลมนุษยชาติ แหมวิวมันช่างศิวิไลซ์เฮ้ยวันนั้นอะไรวะขึ้นไม่ได้หรอวะนะดูดิ แล้วตรงนี้มีแทมโบลีนอีกอะ บินบินบิน ลอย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 แล้วครับลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วครับ แพะบินได้ อุ๊ เอาไอ้แพะนี่ไปด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลโอ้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 เอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาแพะฉันไปแพะกลับมาแล้วครับ เอาแพะไปด้วยครับเราจะได้ไม่เหงานะเฮ้ยตรงนั้นอะไรวะน่ะ เฮ้ยนั่นมันสวนน้ำทะเลกรุงเทพสวนสยาม ต้องขึ้นไปเล่น ขึ้นไปเล่นหน่อย ไปครับประดึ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 บไปน้อง น้องพร้อมจะลุยกับพี่น้องขึ้นมานี่ น้องขึ้นมาอีก มาตรงนี้น้องน้องน้องตรงนี้ตรงนี้ ไปครับ ชน อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ นี่มันเบาะรองนอนนี่หว่า อย่าแช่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  อย่าแช่ กระโดดขึ้นแทมโพลีนแทมโพลีนแทมโพลีนเสร็จกระโดดกลับไปอันนั้นอันนั้นอันนั้นแนวมา โอ้โหโอ้โหแต้มแต้ม บินนะครับพอครับไปดูอื่นต่อครับเฮ้ยนั่นรถนั่นรถนั่นรถรถถูกไม่ถูกไม่รู้แต่รถพังแน่นอนโอ้ไม่พังว่ะเอาใหม่เฮ้ย พังครับบินกลับมาที่เดิมปัก เฮ้ยทำไมแพ้มันนอนอย่างนี้แล้ววะ แพะมานี่แพะ เราจะพาแพะไปสู่จุด
Dang.
แสงสว่าง พาแพะไปสู่แสงสว่าง แพะมานี่แพะ ทำไมแพะไม่ขึ้นมาวะ ลงเอาลงมาก็ได้ลง ลง ลงมานี่ลง
I think I broke something.
ลงมานี่ลง ลงมานี่ <laughs> ลงมานี่ครับ เอาแพะไปไม่ได้เอาคนไปนั่นแหละง่ายดีไปโอ้โหเมื่อกี้เราจะไปไหนวะ เมื่อกี้มันมีไอ้สีวิไลตรงไหนเอ้ยนั่นไงไอ้สีวิไล นั่นไงไอ้สีวิไลขึ้นได้ป่าวะ มันต้องขึ้นได้เดี๋ยวโอ้ชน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  ไปครับไปขึ้นไอ้สีวิไลนั่นไงครับ ไอ้สีวิไล ไหนดูซิ เอ้ยนั่นไงฝั่งนี้มีบันไดเนี่ยโอ้โหขึ้นแน่นอนฮะ ไปครับขึ้นไอ้สีวิไลนี่ครับขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของมนุษยชาติ แล้วดูจ้าขึ้นบันไดหัวแม่งปั่นปุ๊บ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  จะถึงแล้วครับจะถึงแล้วครับโอ้โหแล้วไอ้นั่นลอยขึ้นมาด้วย ขึ้นมาโจลี่โจลี่ขึ้นมา จะถึงแล้วโจลี่เอนิสนึง จะถึงแล้วจะถึงแล้วเอนิสนึงเท่านั้นโจเล่ โจเล่โจเล่มาทางนี้โจเล่ เฮ้ยโจลี่ขึ้นมาดี ขึ้นมาดีวะ โอ้ลวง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 แล้วลวงแล้ว ต้องบินขึ้นไปใหม่อีกโอ้ ขึ้น ขึ้นครับขึ้นขึ้นไป ให้ถึงจุดสุดยอดด้านบนนั้น แล้วดูหัวแม่งปั่นแบบ หัวปั่นตลกมากอะหมุนปุ๊บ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  อย่าเคโจลี่ลอยขึ้นมาแล้วครับ โจลี่ลอยครับโจลี่บินขึ้นมาครับตังมาครับ ขึ้นมาไอ้น้อง พี่จะพาน้องไปโอ้ยล่วงอีกแล้ว ทำไมมันขึ้นยากขึ้นเย็นอะไรขนาดนั้นเอาใหม่ครับเราไม่ละความพยายามครับจะขึ้นอีกรอบนึงครับ มันต้องขึ้นได้ดิวะ ขึ้นไปโลกขึ้นไปอย่างนั้นอย่างนั้นโลกดีมากโลกบินแบบแล้วดูท่าแม่ง หัวก็หมุนแล้วขาแม่งก็บิน ไม่ได้มีการไต่บันไดอะไรเลย What the fuck ไปครับความศิวิไลอยู่ข้างหน้าเราแล้วครับ จะถึงแล้วครับอีกนิดนึงเท่านั้น ฮึช ฮึชถึงแล้วฮะ ค่อยๆค่อยๆขยับไปครับ ค่อยๆขยับไปครับมันต้องข้ามมาขึ้นมาขึ้นบันไดฝั่งนี้ครับ โอเคขึ้นละฮาฟขึ้นละฮาฟขึ้นมาละฮาฟไงต่อฮาฟ ไอ้ฝั่งนี้เดินได้วะ โจลี่มันขึ้นมาไม่ได้หรอโจลี่ Wall run normal wall run ใครจะลองเคเค โจลี่มันขึ้นมาไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรไปทางนู้นก็ได้ ปดึบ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 นี่ครับเฮ้ยลุงลุงลบลุง โอ้ my god ไอ้ลุงเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะล่วงมาแล้ว ลุงหายไปแล้ว ลุงได้ตายไปจากไตของเธอ อะไรครับขึ้นใหม่ครับ เฮ้ยฝั่งนี้ไม่ได้มาวิ่งเล่นเลยนี่ว่าไหนดูที่แถวนี้มีอะไรบ้าง แถวนี้มีอะไรบ้างเฮ้ยมีบันไดตรงนี้เว้ยบันไดเว้ยขึ้นบันไดเว้ย จิ๊บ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 ขึ้นบันไดมาแล้วครับ ไม่เห็นมีเฮอะไรเลยครับ โอ้ ไปไหนดีวะ เฮ้ยชุบ โอ้ขึ้นไม่ได้ ลงมากับผมเอาอะไรมาด้วยเนี่ยท่อนเหล็กดึงมาไม่ได้เลยนะ เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ ฮีมาแล้วครับ ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนฮะ เอ้ยนี่มันลูกบอลนี่นะ ลูกบอล ลูกบอลไปเล่นกันไปเล่นกันเน่ เฮ้ยนั่นโกนั่นโกไปแล้วครับน้องแพะเลี้ยงลูกเข้าโกแล้ว เข้าโกไปแล้วครับ โคตรเท่เลยครับ โคตรเท่เลยอ่ะ เฮ้ยนั่นมันโอ้ไม่ละมันจักรยานสีแดงขี่เองไม่มีใครมาเดี๋ยวตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักโอ้ยชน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 อ่ะ ไอจักรยาน game นี้มันขี่ยากจริงจังนะเนี่ยเฮ้ย มีอะไรให้เล่นอีกบ้าง ไอสีวิไลนั่นก็ขึ้นเฮ้ยมันมีตู้คอนเทนเนอร์ตรงนั้น เราต้องปีนขึ้นไอสีวิไลนั่นเพื่อที่จะไปตรงตู้คอนเทนเนอร์ ลุงกระโดดอะไรวะลงออกมานี่ลง ออกมานี่เอาลงไปด้วยแล้วกันรอบนี้ ถ้าลงนะลง ยินดีต้อนรับสู่ Goat Airline นะฮะ สายการบินที่ทำให้ทุกคนไปสู่จุดมุ่งหมายของทุกคนได้อย่างสวัสดิภาพนะครับ บินครับบินขึ้นไปครับ มันคุยอะไรกันมันนะ เฮ้ยมันต้องมี achievement กระโดดจากตรงนี้ลงมาแทมโพลีนตรงนั้นแน่เลย เดี๋ยวก่อนในสอง เฮ้ยต้องตัวอะไรวะนะ เฮ้ยมันเป็นหุ่นยนต์เต้นอยู่ตรงนั้นนะจะเข้าไปยังไงวะ ต้องไปครับต้องไป ถ้าไม่ไปแล้วมันอยู่ไม่ได้ ต้องลองไปดูให้รู้ให้เห็นว่ามันเป็นอย่างไร จึ๊บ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 ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ นั่นไงอยู่ตรงนั้นน่ะ ลุงเป็นอะไร โอ้ยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยจะลงไปไงวะ เดินออกข้างนี้ได้ป่าวะ ไม่ได้ ถ้ากระโดดลงไปตรงนั้น เดี๋ยวหาวิธีลงไปตรงนั้นกัน จะไปยังไงวะ นี่จะสุดขอบแล้วนะเนี่ย ไปตรงนั้นยังไงวะ อยากไปจริงจังอ่ะ อยากไปอ่ะไปไงวะ ออกไม่ได้อ่ะ อยากไปตรงนั้น เฮ้ยมันต้องมีวิธีดิวะ มันต้องมีวิธีเว้ย มันต้องมีวิธีไปตรงนั้นให้ได้ เฮ้ยชึบโอ้ my god โอเค ไปลองใหม่ ไปลองใหม่ ไปไหม มันต้องได้วันนี้ต้องได้จริงจัง ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับตึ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 บ หรือว่าต้องกระโดดจากตรงนั้นลงไปที่แทมโพลีนแล้วบินขึ้นไปตรงนั้นวะไม่น่าใช่มั้ง แต่อันนี้ก็สูงที่สุดในเมืองแล้วนะมันคงไม่มีอะไรที่ทำให้สูงกว่านี้อีกแล้ว เฮ้ยเลยเลยอุ้ยเกือบร่วงเกือบร่วง โอเค ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครัช ขึ้นมาแล้วครับ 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 สู่ความเฟงฟางอันไกลโพ้น ไม่ถึง มันไม่ถึงอ่ะทำไงถึงจะถึงวะ โอ้โหทำลายข้าวของ ทำลายข้าวของทำลายข้าวของ พังไม่หมดพังไม่หมด ขึ้นไม่ได้หงุดหงิดขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ทำอย่างไรดี นี่แหละวะเนี่ย ตึบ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 เอาล่วง ขึ้นไม่ได้อ่ะอยากขึ้นอ่ะแต่ขึ้นไม่ได้อ่ะอันนี้อะไรวะเนี่ย อ้าว มันลากรถได้ด้วยเหรอวะเยเคลากรถได้ด้วยวะไปครับจังหวะนี้เอารถไปเที่ยวกันดีกว่าครับ เฮ้ยอยากเอารถขึ้นไปบนนั้นอ่ะ <laughs> มันจะต้องเป็นอะไรที่สนุกแน่ๆเลย ต้องสนุกแน่ๆเลยไปครับ บินแน่นอนฮะจังหวะนี้รถบินแล้วฮะ นี่ฮะรถลอยขึ้นมาแล้วครับ เฮ้ยรถไปขึ้นไม่ได้จริงด้วยว่ะ <laughs> มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วตึงตึงตึง โอ้หนุกหนานแล้วฮะทีนี้ หนุกหนานแน่นอนฮะ <laughs> เอารถขึ้นมาได้ด้วยเว้ย ยังไงต่อ เราไงต่อ เอารถไป เอารถขึ้นไปอีกเอารถขึ้นไปอีก เอารถขึ้นไปอีก เอารถสูงกว่านี้รถต้องขึ้นมาสูงกว่านี้ แน่ แง่ไง รถต้องสูงกว่านี้ แล้วรถมันไปติดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ออกมาทางนี้ลูกออกมาทางนี้ นี่ เฮ้ยชิบลอยขึ้นมาดิไม่ได้วะเดี๋ยวต้องรวบรวมโมเมนตัม รวบรวมโมเมนตัมให้มันสามารถลอยขึ้นมาได้ ชึบ แกว่งแกว่งแกว่ง แกว่ง ฮึบ โอ้ยล่วงไม่ก็ เคเค เค พอก่อนไหม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะเพราะไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วนะเข้าไปแอบในเนี่ย ไปแล้วครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแบ๊
Come and get it.